สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นิยายเสียงกับณเสียงฝน ก่อนจะไปฟังเรื่องราว อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรื่อง น้องอิจฉาพี่ ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนาและภูเขาที่สวยงาม มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ ครอบครัวนี้ประกอบด้วยพ่อ แม่ และลูกสองคน คนพี่อายุ สิบแปด ปีชื่ออนันต์ และน้องอายุ สิบหก ปีชื่ออนง อนันต์เป็นเด็กที่ฉลาด และมีพรสวรรค์ในด้านการเรียน ในขณะที่อนง เป็นเด็กที่ขยันและมีความสามารถด้านดนตรี การแข่งขันระหว่างพี่น้องทั้งสอง เริ่มต้นขึ้น เมื่อพ่อแม่เริ่มแสดงการสนับสนุนและชื่นชมอนันต์มากกว่าอนง อนงรู้สึกอิจฉาและไม่พอใจที่พ่อแม่ให้ความสำคัญกับพี่ชายมากกว่า เธอจึงตัดสินใจที่จะพิสูจน์ตัวเองให้พ่อแม่เห็น ว่าเธอก็มีความสามารถไม่แพ้พี่ชาย อนงเริ่มฝึกซ้อมดนตรีอย่างหนัก และเข้าร่วมการแข่งขันดนตรีในระดับจังหวัด เธอหวังว่าความสำเร็จจะทำให้พ่อแม่เห็นคุณค่าของเธอบ้าง ในวันแข่งขัน อนงได้แสดงฝีมือการเล่นเปียโนอย่างยอดเยี่ยม เธอได้รับรางวัลชนะเลิศ และได้รับคำชื่นชมจากผู้คนมากมาย แต่เมื่อกลับถึงบ้าน เธอกลับพบว่าอนันต์ได้รับทุนการศึกษาไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ พ่อแม่ของเธอตื่นเต้นและยินดีมาก ที่ลูกชายได้รับโอกาสที่ดี อนงรู้สึกเหมือนถูกมองข้ามอีกครั้ง ความอิจฉาของอนงเริ่มเพิ่มมากขึ้น จนเธอเองไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เธอวางแผนที่จะทำลายโอกาสของพี่ชาย ด้วยการขโมยเอกสารสำคัญของอนันต์ แล้วซ่อนไว้ในที่ที่ไม่มีใครสามารถหาเจอ อนันต์ไม่สามารถหาข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการสมัครทุนได้ทันเวลา ทำให้เขาพลาดโอกาสในการศึกษาต่อ พ่อกับแม่รู้สึกเสียใจและผิดหวังที่ลูกชายพลาดโอกาสสำคัญแบบนี้ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าเป็นเพราะอนงที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น อนงภายหลังรู้สึกผิดและเสียใจที่ทำร้ายพี่ชายตัวเอง แต่ก็ไม่กล้าสารภาพความจริง หลายปีผ่านไป อนันต์ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงชีพและช่วยเหลือครอบครัว ในขณะที่อนงได้กลายเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียง แต่ความสำเร็จของเธอกลับไม่สามารถเติมเต็มความว่างเปล่าในใจได้ วันหนึ่ง อนงได้รับจดหมายจากพี่ชาย ซึ่งบอกว่าเขารู้ความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เธอทำในอดีต อนันต์ไม่โกรธ และยังคงรักน้องสาวของเขาเสมอ เขาบอกว่าความสำเร็จที่แท้จริง คือการให้อภัยและการเรียนรู้จากความผิดพลาดต่างหาก อนงละอายใจ แต่ก็รู้สึกซาบซึ้งในเวลาเดียวกัน เธอตัดสินใจที่จะสารภาพความผิดกับพ่อแม่ แต่เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน เธอกลับพบว่าพ่อแม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ สิ่งที่เธอคิดว่าจะทำได้กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้อีกต่อไป อนงรู้สึกเสียใจและโทษตัวเองที่ทำให้ครอบครัวต้องพบกับเหตุการณ์เช่นนี้ แต่เธอก็ได้รับบทเรียนสำคัญ ว่าความอิจฉาและการแก้แค้น ไม่เคยนำมาซึ่งความสุข หลังจากนั้น อนงตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตที่เหลือในการทำความดีและช่วยเหลือทั้งพี่ชายและคนอื่น เพื่อเป็นการชดเชยความผิดพลาดในอดีต เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า ความอิจฉาและการแก้แค้น ไม่เคยทำให้เราได้รับสิ่งที่ดีเลย การให้อภัยและการเรียนรู้จากความผิดพลาดต่างหาก ที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิต